เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนพรัตน์ ธำรงทรัพย์ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี โดยมีนางณัชยาทองเนื้อห้า พัฒนาการอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมกับนำเสนอผลการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีดังนี้ หนึ่ง เยี่ยมชมการขับเคลื่อนกิจกรรมโคกหนองนา จุดที่หนึ่ง แปลงนายวิเชียรรัตนจินดา ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี และภายในพื้นที่หมู่ที่เจ็ด ตำบลขุนทะเล ยังเป็นพื้นที่ของการดำเนินโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซึ่งเป็นโครงการที่ให้มีการปลูกพืชผักริมถนน และให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการดูแลและเก็บไปรับประทานได้ จุดที่สอง แปลงนางสมหมายเพ็งสวัสดิ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปด ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ได้นำเสนอผลการดำเนินโครงการผ่านครัวเรือนตัวอย่างสองครัวเรือนได้แก่ ครัวเรือนนายธำรงใจงาม บ้านเลขที่ หนึ่งหกห้าทับสาม หมู่เจ็ด ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นครัวเรือนตัวอย่างในการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และนำไปสู่การสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน สอง ครัวเรือนนางกุลผิวอ่อน ตั้งอยู่หมู่ที่แปด ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นครัวเรือนตัวอย่างในการใช้วิถีชีวิตพอเพียง กินทุกอย่างที่ปลูก และปลูกทุกอย่างที่กิน พร้อมทั้งการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนไว้ใช้เองในครัวเรือน ลดภาระการใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ย สาม เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์และความคืบหน้าในการปักและเพ้นผ้าลายดอกรักราชกัญญา พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนศาสินาหัตถศิลป์ชุมชน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งตลอดการติดตามและเยี่ยมชมจุดต่างๆนั้น นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ได้ให้คำแนะนำในการพัฒนาพื้นที่ และการต่อยอดแนวคิดให้แก่ครัวเรือน และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อให้การขับเคลื่อนงานตามภารกิจบรรลุวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งขอบคุณทุกๆครัวเรือน และเครือข่ายที่มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนงานของกรมการพัฒนาชุมชน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยกันดูแลให้มีความยั่งยืน หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนงานตามภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์โอท็อปและพบปะให้คำแนะนำในการวางแผนการตลาด พร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ประกอบการโอท็อปในงาน ชมชิมช็อปโอท็อปทั่วไทยร่วมใจ at สุราษฎร์ธานี ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี